เปิดโพสต์สุดท้ายคุณพ่อแอฟทักษอรก่อนเสียชีวิต ถือเป็นข่าวเศร้าของครอบครัวนางเอกและพิธีกรสาว แอฟทักษอรหลังสูญเสีย คุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ จากการป่วยด้วยโรคมะเร็งและรักษาตัวมานานหลายปี ล่าสุดมีการเปิดเผยโพสต์สุดท้ายของคุณพ่ออนุสรณ์ก่อนเสียชีวิตอ่านข้อความแล้วรู้ได้ทันทีว่า ท่านรักและห่วง น้องปีใหม่ มากแค่ไหน ซึ่งทางคุณพ่อ แอฟทักษอรได้โพสต์รูปภาพสุดท้ายผ่านโซเชียล บรรยากาศขณะไปทำบุญและก้มหอมหัวหลานสาวตัวน้อย น้องปีใหม่ ด้วยความทนุถนอมเมื่อช่วงวันสงกรานต์ วันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบเก้า พร้อมระบุข้อความว่า สุขีปีใหม่ไทยครับขณะที่ชาวเน็ตยังคงเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากและต่อเนื่อง